รู้ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม แม่ แม่
อะไรนะน้ำส้มน้ำส้มสายชูหมัก
น้ำอะไร
น้ำส้มสายชู
กี่แก้วแม่
บอกแล้วว่าให้เลิกทำเลิกทำก็เนี่ยพี่บามบอกแล้วว่าให้ทำก่อนค่อยชิมค่อยชิมเนี่ย
เออ งงไปหมดแล้วพี่ทีมมาไปเก็บพี่ทีมมาไปเก็บเลย
พี่บามสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บา
พี่บามมานั่งเมากัน
โอตี
มาค่ะทำตัวให้เหมือนบ้า
ตกลงยังไง
โอ้ โอ้
ค่ะเหมือนบ้านเหมือนบ้านแล้วตรงนี้เหมือนบ้านเหรอคะ
กู กู พี่พี่บัมเดินมาเลยบอกว่าจะแบบจะแบบตบว่าทำทำทำตัวให้เหมือนบ้านจังหวะตบปุ๊บพี่บัมปัก
เหยียบหนึ่งไม่ใช่ไม่รู้จะสับอะไรกันฉันสับภาษาอังกฤษละกันกล้วยเรียกว่า
โอเคค่ะ
banana
โอเคค่ะ
อย่า
banana สำหรับปลีกล้วยเรียกว่า
ค่ะ
banana year banana year
หยวกกล้วยอะค่ะหยวกกล้วยอะค่ะ
ส่วนหยวกกล้วยเรียกว่า just a banana ต้นกล้วยเรียกว่า banana ต้นต้นรถเป็นอะไร
ต้นต้นกล้วยเป็นอะไรอ่ะ
แปลว่าหยังสิเบิ่งก่อนนะแปลว่าหยัง
ลองกินดู
เออเลว
จ้า
อยู่อุดรแม่นบ่
เย่เป็นคนกรุงเทพจ้าบ่แม่คนอีสาน
ติ
จี
ว้า
บ่เสือบ่
บ่
นั่นสำนั่นล่ะดูจากอะไรเบิ่งซะอย่าง
โลโก้
โลโก้ตรงไหนตรงไหนโลโก้ตรงไหน
ตรงหน้า
โลโก้ตรงไหนพูด
ได้นะไงดูจากโลโก้ไง
อ๋อ
เหมือน
นี่เป็นเจ้าของบานาน่าแลนด์
หล่อนหล่อนลองทำผมสองข้างสิหล่อนลองแกะสองข้างสิ
เออ
ที่นี่บานาน่าแลนด์ใช่ไหมเขาก็เอากล้วยมาทำอะไรได้ต่างๆหลากหลายเมื่อ
อืม
ก็
เช้าเราทำมากับข้าวทีนึงแล้วอันนี้ก็ต้องทำเครื่องดื่มบ้างอะไรบ้าง
อ่า ใครมันจะไปโง่หั่นนิ้วตัวเอง
อ้าว แม่หิวเลย
กี่แก้วพูดกี่แก้วพูดมา
โอ้ย ใครผลักเลยโอ้โห
แต่มันถึงไม่โง่ขนาดว่านิ้วขาดไปนิ้วหนึ่งหรอกมั้ง
โอ๊ยโอ๊ยนิ้วชี้ด้วย โอ๊ยนิ้วกลางด้วย อ๋อโทษ
กล้วยลงโหลแล้วมึงไปลงโลงดิ
ถ้าจะทำ cider อะไรนะน้ำส้มน้ำส้มสายชูหมัก
น้ำใส่
น้ำส้มสายชู
กี่แก้วแม่
บอกแล้วว่าให้เลิกทำเลิกทำก็เนี่ยพี่บามบอกแล้วว่าให้ทำก่อนค่อยชิมค่อยชิมเนี่ย
เออ งงไปหมดแล้วพี่ทีมมาไปเก็บพี่ทีมมาไปเก็บเลย
อันนี้คือสองขีดแล้วไหม
สองขีด
กะเองไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหลายแก้วแล้ว
อ่ะสู่ขีดใส่ลงไปสองขีด
กามาให้แล้ว
อืม
รู้ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม แม่ แม่
ก็เมื่อกี้ฉันกินกล้วยไปแล้วกล้วยมันหายไป
งอ
ก็โทษน้ำตาลออก
หัวเราะจนเยี่ยจะแตก
ก็จะได้แบ่งน้ำตาลออกไงมึงเข้าใจเปล่า
ทุกคนอย่าลืม ทำอะไร
สับตะไคร้
เฮ้ย
สับสไคร
และ เฮ้ย
กดกระดิ่ง
เฮ้ย ทำไร
สับตะแก่
เฮ้ย ทำไร
สับตะก๊อต
โอ้ยนี่
ทำไรอ่ะ
สับตะกรวด
เอ้ย